รษะเราด้วยนะคะ เพราะว่าหนังศีรษะของเราเวลาเปียกเนี่ยมันจะอ่อนแอใช่ไหมคะ ต้องรอให้แห้งดีก่อนนะคะ ถึงค่อยหวีนะ เราก็เป่าผมไปเรื่อยนะคะ แต่อย่าเป่าแบบคล้ายๆอะไรนะ เครื่องไดร์เป่าผมนะคะ มันจะทำให้ผมเราแห้งแตกปลายง่ายนะคะ นะ ถ้าเราจะให้ผมแห้งดีๆนั้นก็คือ ลมธรรมชาติดีกว่าให้แห้งธรรมชาตินะคะ คืออันนี้ตลกนิดนึงนะเอาจริงๆนะบางครั้งเนี่ยเราสระผมไม่รู้จะทำยังไงให้ผมแห้งไม่อยากให้ผมแห้งแตกเสียด้วยนะคะ จะเป็นคนที่นะคะเอาผมเนี่ยไปตากกับลมนะคะคืออะไรขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ <laughs> มอเตอร์ไซค์นะสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะแห้งๆหมาดๆนะคะเท่านั้นแหละค่ะนะคะผมเราก็ไม่เสียหรอกค่ะนะเพราะอะไรเรานวดด้วยครีมนวด 4RL นะคะไม่ต้องกลัวปัญหาผมแตกปลายนะคะ เพราะมันมีสารบำรุงนะคะคือพูดง่ายๆว่ามะพร้าวอะนะคะมะพร้าวและมะกรูดน่ะจะบำรุงรากผมของเราอยู่แล้วนะคะให้ผมนะคะ แน่นและก็แข็งแรงขึ้นนะคะ4RL ค่ะ